ดราม่าต้มไข่ วันนี้ยายจ๋าจะพามาทำลูกชิ้นปลานะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาต้องรู้จักฝึกและทำกินรู้บองบน้อยนะคะซอยผัวประหยัด ซื้อร้านไทยลูกชิ้นปลาแพ็คหนึ่งเนาะก็เกือบสี่ยูโรกว่าอ่านี่ผัวซื้อปลาลดราคาห้ายูโรหน่อยๆนะคะเราก็มาฝึกเฮ็ดฝึกทำเอ้ย ได้ของกินแซ่บรสชาติตามใจสัน เด้งเหนียวนุ่ม สั่งซีสาวเอ้ยสีไปอดไปยากสีกินแต่ต้มไข่ ดัดแปลงค่ะดัดแปลง ชีวิตอยู่ใดมันก็ต้องฝึกฝน ห้าผัวฝรั่งยังว่าเฮ็ดยากอืมเรียนภาษากลัวสิคุยกับฝรั่งรู้เรื่อง นะสาว <laughs> เออบ่ว่าอยู่บ้านเฮามันบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์ แต่ว่ามันก็สะดวกซื้อกินง่าย บ้านเฮามันก็บ่แพงนะคะมันก็มีความสุขเต็มที่แต่อยู่นี่ ถ้าเฮาคิดว่าอีไซเงินเหมือนอยู่เมืองไทย เอิ้นสั่งเอิ้นสั่งนะคะบ่ยอมเฮ็ดกินเอง อันพวกกะเจ๊งละเนาะ <laughs> นี่ ฝึกฝึกฝึกอีหล่าฝึกฝึกนะเฮ็ดได้ทุกอย่าง เด้อสาวบ่ยากเลย สมัยนี้มี YouTube มีตัวอย่างให้เฮ็ดวิธีทุกอย่างตามบ้านๆง่ายขนาดยายจ๋านี่เป็นคนเฮ็ดอย่างบ่เป็นเลย ปัจจุบันเฮ็ดได้ทุกอย่างหมูยอก็ยังเฮ็ดได้เลยเนาะเดี๋ยว มีเวลาสิพามาเฮ็ดตามสเต็ปเด้อมื้อนี้เอาลูกชิ้นปลาเด้งๆไปกินซะก่อนเด้อสาว